อ่ะ การทำ Block นะครับตามทำ Block ตามใบงานที่สองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ นาย อภิรมนะครับ หลงทางอยู่นิดนึง แล้วก็มาปรับใหม่นะครับ อันดับแรกคือให้ เราสร้าง Block ในในส่วนของ layer ของ Lighting นะครับ เป็นของ Lighting นะครับ ให้เราเลือกมาที่ layer ของ Lighting ก่อนนะครับ หลังจากนั้นคำสั่งที่จะใช้ในการเขียนหลอด แอล อี ดี ที แปด นะครับ ก็คือคำสั่ง พี แอล นะครับ คือ Polyline ตามแบบนะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่จุดเริ่มต้นที่เราจะเขียนนะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาวางไว้ทางขวานะครับเลื่อนมาทางขวาป้อนตัวเลขลงไปนะครับ
คือว่าคำสั่งอันนี้ เราพิมพ์คำสั่งไปเนาะ มันได้
ศูนย์จุดหกสี่
เราก็พิมพ์เลข
นะครับ กดปุ่ม Enter แล้วก็ดึงเมาส์ลงมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า
ที่บอกเฮ็ดเส้นเนาะ
อ่า
ผม พิมพ์คำสั่งไปแล้วมันเฮ็ดให้เนาะคำสั่ง
Enter แล้วก็ ศูนย์จุดหกสี่ Enter เอาเมาส์ขึ้นไปข้างบนนะครับ
เขียนอยู่นะ
วางไว้ข้างบน วางไว้เฉยๆนะ จุดหกสี่
อยู่หยัง
Enter สองครั้ง โอ้ ไม่ใช่หกสี่สิครับ
แทนที่จะ
อ่า ย้อนหลังมา
คำสั่งเนาะ
โอ้
มีการเปลี่ยน
อ่ะ ตัดก็ได้
เฮ็ดเกิบแหลงสู ได้หลายปี
ตัดแล้วนะครับ พอเราได้ชิ้นงานตัวนี้แล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนของการสร้าง Block นะครับ สร้าง Block
เวลา
สร้าง Block ก็กด บี แอล เลยนะครับ บี แอล Block
เวลาครับ
อ่า ตั้งชื่อเลยตามชื่อที่เขากำหนดให้ก็คือขีด
โอ้ย เด็ก
กด shift ค้างแล้วก็ E E ขีด เอ่อ แอล หนึ่ง เลยนะครับ มี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ก่อนที่จะตกลงให้เราเลือกที่ Pick Point ก่อนนะครับ Pick Point คือการที่เราจะสร้าง จุดกึ่งกลาง ศูนย์กลางนะครับ เราก็เอาเมาส์มาวางไว้เฉยๆนะครับ ให้ให้มันรับรู้ก่อนว่าวัด หาระยะของ
ปีใหม่
กึ่งกลาง พอได้แล้วนะครับ ให้
ตัวซื้อ
คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายเลยเป็นการเลือกแล้วนะครับ
ของเจ้าของ
ตกลง
เพื่อนบอก
เลือก
ของเจ้าของมันได้ใช่ไหม ส่ง
พอเราเลือกชิ้นงานแล้วก็จะกลายเป็น Block แล้วนะครับอ่ะเราเรา ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลย แล้วค่อยดึงมาจาก insert block เข้ามา ตอนนี้ Block มันเก็บไว้แล้ว เราลองสร้างตัวที่สองก่อนนะครับอ่ะสร้างตัวที่สอง พี แอล เหมือนเดิมนะครับ แต่ขนาดที่เปลี่ยนไปนะครับอ่าหาจุดเริ่มเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจุดขนาดป้อน หนึ่งจุด สามสี่ หรือคุณจำผิดขนาดเท่าไหร่นะ อ่าลงมาอีกจุดศูนย์เก้า หนึ่งจุดสามสี่ เอาขึ้นมาข้างบนอีก จุดศูนย์เก้า enter สองครั้งนะครับ ตัวที่สองนะครับ เราซูมมาดูอย่าง ขยายมาดูนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง Block บี แอล นะครับ Block ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมาก่อนนะครับ E กดชิปค้างไว้ E E ขีด กดชิปค้าง E สอง นะครับ แล้วมาเลือกจุด pick point pick point คืออะไร คือจุดที่เราจะใช้ กำหนดว่าจุดกึ่งกลางนะครับว่าอยู่ตรงไหน เอาเมาส์มาลากให้มันมันจะวัดโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ คลิกเข้าไป ตกลง เลือกชิ้นงานปุ๊บนะครับ ตกลง ก็จะได้ชิ้นงานนะครับ ลบออกไปอ่า อันนี้เขียนแบบไปก่อนล่วงหน้า อ่า เอาเอาออก เดี๋ยวลองใช้วิธีการ อ่า เลือกมาที่ อี อี นะครับ อี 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 ตัวนี้ ให้มาเป็น Block นะครับ โดยการกด B L Block ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อว่าขีดชิป E E ขีด L สามแล้ว ชิป L สาม อ่ากดตกลง เนี่ยตัวนี้ขึ้นแล้ว มีงานที่เขียนนะ เดี๋ยวลบออกไปเลย ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ลบออกไปเลย นะครับ ลบออกไปเลย เราก็จะทำการ เปลี่ยนตรงนี้มาอยู่ในโหมดของ จากเดิมเขาเขียนอยู่ใน layer ของสัญลักษณ์นะครับ เรามาเปลี่ยนเป็น อี อี เลยนะครับ อี อี สีก็ให้มันเหมือนเขาซะ เป็นสีแดงนะครับ พอได้แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนนะเขาเขียนเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนเอาเลยนะครับ มาเป็น Block กด B L Block ตั้งชื่ออีก ขีด E E ขีด ไม่รู้ถึง L ไหนมัน L สี่ไหม หรือว่าอะไร Pick Block นะครับ Pick Block ก็คือหาจุดกึ่งกลาง Pick Block อ่า อ่า จุดกึ่งกลางนะครับ ได้แล้วเรียบร้อย อ่า อ่า ได้แล้วนะครับ ลบไปเลย แล้วค่อยดึงเข้ามาใหม่ แอล สี่ แล้ว แอล ห้า ด้วยนะครับ แอล ห้า แอล ห้า นี่ อ่า ลบพวกนี้ออกนะ ขนาดเนี่ยเราค่อยเอาลงมาใส่เอง เพราะเราไม่ได้เขียน เราสามารถใช้เครื่องมือวัดมาเลยนะครับ อ่า อ่า อันนี้ด้วยนะครับ มี มีเส้นนี้ด้วย ก็เลือกทั้งหมดนี้นะครับ ชิ้นงานตัวนี้มาเปลี่ยนให้มาอยู่ใน layer ของ Lighting ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเปลี่ยนให้มันเป็นสีเหมือนดั้งเดิมของเขานะครับ แล้วมาทำการใช้คำสั่ง บี แอล Block อ่า Block แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ ขีด อี อี ขีด แอล ห้า นะครับ ไปถึง แอล ห้า แล้วค่อย Pick Block คือหาจุดกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลาง กึ่งกลางตรงนี้น่าจะอยู่ที่เป็นโครงผนังนะครับ ให้เราเอามาไว้อยู่ตรงจุดยึดผนังตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อย ลบไป ต่อไปบล็อก แอล หก นะครับ แอล หก ก็เอา เอา การบอกขนาดเอาออกก่อน อ่า เปลี่ยนจาก layer สัญลักษณ์มาอยู่ layer ของ Lighting หลังจากนั้นใช้คำสั่ง B Block นะครับ ตั้งชื่อว่า E E L หก แล้วก็หาจุดกึ่ง จุด pick point นะครับ จุด pick point ตรงนี้นะครับ เหมือนกัน อ่า เสร็จนะครับ เสร็จแล้ว อ่า เอาออกไป ต่อไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอา เอาพวกบวกขนาดนี้ออกก่อน S คือสวิตช์ตรงนี้มาเป็นอยู่ในโหมดของ Lighting แล้วก็ B อ่า ขีด E E ขีด S หนึ่ง หนึ่ง S หรือ หนึ่ง S หรือ S หนึ่ง หนึ่ง S Pick point เอาจุดกึ่งกลางเลยนะครับ
สิบ อันนี้ดีเอาพิมพ์หรือไปพิมพ์
ได้แล้ว
ลายลาย
ตัวที่สองนะครับ
ลายเลเยอร์ ลายเลเยอร์
ก็ย้ายไปอยู่ layer ของ อ่า Lighting นะครับ แล้วก็ B E E ขีด สอง S หาจุด pick point เอาไว้ตรงกลางเลย ทุกอย่างเอาไว้ตรงกลางเลย อ่า เอามันจะซ้ำกันไหมนี่ มี สอง S อะไรนี่ S สอง สอง S
เยี่ยม
นี่แหละ
E
อืมคน
ขีด
มี
สาม S
อ้าว
Pick point
ที่บอกไปเลย ที่บอกว่าไม่บอก S A โอ้
จุดกึ่งกลางได้แล้ว ก็ทำเรื่อยๆนะครับสมมติว่า ไม่มีแล้วเราจะเรียกมายังไงนะครับ ทีนี้เราก็จะเรียกดู
ต้องไป
มาที่ insert ครับ insert แล้วก็ Block เลือกเลือกตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลยนะ E S เลือกเลย
นี่เรา
โอ้ เลือกตั้งแต่ L เอา L เข้ามาก่อน
เบอร์อยู่
L หนึ่ง
พี ดี เอฟ
เอาไว้ที่ไหน L หนึ่ง เรียกมาเลย อ่า insert L สอง insert Block L สาม
คลิกเข้าไป
อืม L สาม คืออะไร insert
เข้ามา
Block
นี้
เอาไปไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
งงยัง
Block แอล สี่
เอ้ามันเป็น
อ่า แอล สาม ไม่รู้หายไปไหนนะครับ
ใคร
เดี๋ยว
ใครครอบใคร
ต้องไปตามหาหรือทำใหม่แล้ว
แล้วแล้วแล้วอะไร
แอล ห้า แอล หก ประโยชน์ของเส้นที่มันยาวๆก็คือเอาไว้ วัดนะเล็งไว้เลยให้มันตรง
คนคนบอกกันแบบ
โอเค ประมาณนี้นะครับในการที่เราจะใช้คำสั่ง Block Block กับ layer มันจะเป็นของคู่กันนะครับใช้ร่วมกัน